พระคุณเจ้าครับเรียนท่านนายอำเภอท่าน นายกผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าหน่วยงานที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับโครงการที่พวกเราได้มาร่วมกันนะครับแล้วก็มาเจอกันณวันนี้เนี่ย ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งครับที่ทางคณะสงฆ์นะครับโดยการนำของท่านเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอและก็เจ้าคณะตำบลนะครับในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีของเราเนี่ย ได้มีความเมตตาที่จะทำงานในการสนองพระดำริของ สมเด็จพระสังฆราช นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการ เจ้าคณะ พบพระเยี่ยมวัด นะครับในขณะเดียวกันท่านก็ได้เมตตาให้กับทาง ส่วนราชการและก็หน่วยงานต่างๆรวมทั้งจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับตลอดจนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนโครงการนี้ นะครับหลายท่านคงทราบจากทางสื่อมวลชนก็ดีหรือว่า จากการที่ ได้มีการแพร่ภาพออกไปนะครับจากการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดก็ดี สำหรับโครงการนี้นั้นเป็นโครงการที่วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อที่จะช่วย นะครับไปรับฟังปัญหานะครับในขณะเดียวกันก็ไปสนับสนุนกิจการของคณะสงฆ์นะครับซึ่งก็ได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดขณะนี้เช่นเดียวกันนะครับการไปรับฟังสภาพปัญหาแล้วก็การไปดูแลพระสงฆ์ก็เนื่องจากว่าท่านนั้นก็อย่างที่นำเรียนครับว่านอกจากได้รับผลกระทบแล้วในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมทางศาสนาเนี่ย ก็ดำเนินการไปโดยไม่ปกติเพราะฉะนั้นบางวัดเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าในเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของอาหารเรื่องของยารักษาโรคหรือสิ่งของจำเป็นต่างๆนะครับในขณะเดียวกันก็มีการนำ สมุนไพรที่เราได้เห็นทางขวามือเนี่ยนะครับที่ของที่ท่านได้นั่งอยู่เนี่ยก็ไปมอบให้กับทางวัด นะครับในส่วนหนึ่งก็จะขยายไปให้กับทางพี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้ปลูก ในการที่จะไปรับประทานในการรักษาโรคนะครับอันนี้ก็เป็น ภาพโครงการโดยรวมในขณะเดียวกันโครงการนี้เนี่ย ก็จะไปสนับสนุนโครงการหมู่บ้านศีลห้า นะครับแล้วก็อีกหลายๆโครงการที่ทางศาสนาได้ทำนะครับโดยทางที่คณะสงฆ์ได้ทำ สถานการณ์ตอนนี้ของจังหวัดลพบุรีของเราก็ยัง ต้องบอกว่าอยู่ในระดับทรงอยู่ต้องใช้คำนี้ นะครับ เจ็ดแปด พันที่เป็นผู้ป่วยสะสมอยู่ในขณะนี้เนี่ย คลัสเตอร์ใหญ่ๆก็ยังเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดนะฮะมาจากกรุงเทพ อยุธยาปทุมธานี สมุทรสาครหรือว่าจังหวัดที่เขามีการปิดจังหวัดคล้ายๆกับของเราเนี่ยก็คือล็อกดาวน์ นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากว่าเขาไปป่วย นะฮะที่ต่างจังหวัดแต่เป็นคนเป็นลูกหลานของเราอะแหละครับนะฮะแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน เนื่องจากว่าในสถานที่ที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยระบบการรักษาและกระบวนการรักษาเนี่ยก็อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนบ้านเรา นะครับเนื่องจากว่าเขาก็มีจำนวนผู้ป่วยที่ปริมาณที่มาก เพราะฉะนั้นการไปดูแลผู้ป่วยในแต่ละจุดของเขาเนี่ยโรงพยาบาลก็เต็มฮะ นะครับการไปอยู่ที่ ซี ไอ ก็ดีหรือไปอยู่ที่ห้องพักนะฮะของเขาเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคนงานไม่ใช่อยู่ที่คำว่า เอช ไอ ของเขาไม่เหมือน เอช ไอ ของเรา เอช ไอ ของเราคือบ้านจริงๆนะครับอยู่กับพี่น้องอยู่กับครอบครัวแต่ เอช ไอ ของเขาเนี่ยคือการอยู่กับบ้านพัก บ้านเช่าเพราะฉะนั้นการดูแลไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะขอ เดินทางกลับมารักษาตัวที่บ้านแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ส่วนที่เดินทางกลับมาแล้ว นะครับเนื่องจากการล็อกดาวน์เนี่ยแต่ตัวเขาเองเขาไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือว่าตอนเดินทางกลับมาเขาไม่ได้ป่วย ขณะนี้สถิติลักษณะแบบนี้เนี่ยพอกลับมาสักระยะหนึ่งพอป่วยกลับมาแล้วก็มาอยู่กับคนในครอบครัวก็นำมาติดคนในครอบครัวด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อีกส่วนหนึ่งที่ ทำให้เป็นคลัสเตอร์ เยอะมากๆของเรานั่นก็คือในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย มาตรการในการเข้าไปดำเนินการเนี่ย เราก็ได้มีการออกคำสั่งจังหวัดไปว่า โรงงานใดก็ตามที่มีคนงานตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ย ต้องทำ Company Isolation นะครับส่วนที่เกินร้อยขึ้นไปเนี่ย เราให้ทำตัว isolation กับตัว ซี ไอ ของเขามาพักหนึ่งแล้วนั่นก็คือในส่วนของที่เกินร้อยขึ้นไปเนี่ยเราบังคับว่า ท่านจะต้องทำหาสถานที่กักกันตัวท่านจะต้องทำในสถานที่ที่ สามารถเอาบุคลากรของท่านไปเข้าสู่กระบวนการรักษาได้ในพื้นที่โรงงานนั่นก็คือการทำ Bubble and Seal จำนวนก็คือ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของจำนวนคนงานของเขาทั้งหมด ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระ นะครับในส่วนของโรงงานถ้าป่วยโรงงานดูแลสถานประกอบการดูแลครอบครัวของเขาพวกเราดูแลนั่นก็คือตัวโรงพยาบาลอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเข้าไปดูแลอันนี้ก็เป็นภาพรวมของคลัสเตอร์ใหญ่ๆตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ย จังหวัดลพบุรีเราได้มีการประกาศล็อกดาวน์เข้าไป นะครับแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่สามสิงหา สิ่งนี้เนี่ยมันนำมาซึ่งความเดือดร้อนในหลายอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนื่องจากว่าเราไปมี ข้อกำหนดห้ามก็ดีงดก็ดีหรือห้ามทำกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็จะได้รับความเดือดร้อน ที่ขณะนี้เนี่ย ทางจังหวัดได้ทำโครงการปันน้ำใจออกไปช่วยนะครับซื้อข้าวปลาอาหารไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์ ท่านก็มีส่วนสนับสนุนอย่างมากในทุกครั้ง นะครับในโครงการนี้เนี่ยท่านเจ้าคณะจังหวัดก็ได้กรุณามีเมตตาสละเงินส่วนตัวของท่านเนี่ยเอามาช่วยในการสนับสนุนโครงการ นะครับซึ่งจังหวัดก็นำไปซื้อข้าวปลาอาหารไปแจกจ่ายนะครับนอกจากได้ทางร้านอาหารแล้วก็ไปได้กับตัวผู้ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนด้วยอันนี้ก็เป็นความเมตตาของทางคณะสงฆ์ที่มีกับทางพี่น้องประชาชนในจังหวัดลพบุรีของเราเพราะฉะนั้น ในส่วนของโครงการนี้เนี่ยผมอยากเชิญชวนให้พวกเราทุกๆคนนะครับท่านในอำเภอก็ดีทางองค์กรปกครองท้องถิ่นทางส่วนราชการเนี่ยได้ช่วย อีกแรงหนึ่งในการสนับสนุนโครงการ ที่ทางคณะสงฆ์ได้จัดทำขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้หรือโครงการอื่นๆที่ทำในพื้นที่ของเรา นะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันนะครับเพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ทำไปเพื่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดลพบุรีของเราทั้งนั้น นะครับโอกาสนี้ก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนของทางคณะสงฆ์ได้ขอบพระคุณผู้ที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับต้องมาดำเนินในกิจกรรมในการจัดเตรียมสถานที่ก็ดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุด ซี ไอ ของเราด้วยนะครับท่านนายกก็เหนื่อยมาระยะหนึ่งและเจ้าที่ก็เหนื่อยมาระยะหนึ่งแล้ว นะครับแต่ก็ยังอีกสักพักหนึ่งฮะนะครับก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ได้เหน็ดเหนื่อยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอก็ดีท่านนายกหรือว่าส่วนราชการต่างๆรวมทั้งพี่น้องอสมอปพลของเรา นะครับที่ได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยกัน สนับสนุนในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่มันกำลังวิกฤตอยู่ในขณะนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอเจริญพรขอขอบใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะฮะ
สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลเป็นทางก้าวหน้าของชีวิต ขอวันตังอภิวาเท โม ธัมมังนามาสังโฆ สังฆังนามาตัสสะภะคะวะโต ฝ่ายผู้แทน ฝ่ายการเผยแผ่ คุณนัททิพย์และผู้แทนในส่วนของวัฒนธรรม เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการสนอง ในพระดำริของสมเด็จจังหวัดลพบุรีท่านนิวัฒน์รุ่งสาครนะ ท่านก็มีความ วันนี้พระเดชพระคุณพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พระครูอาทรธรรมภาส พระธรรมทูตฝ่ายต่างประเทศพระวิปัสสนา ท่านเจ้าว่าจะได้ทราบนะว่าเป็นโครงการที่พระเดชพระคุณท่านต้องการ
เห็นด้วยนะ รอมาเริ่มเลย ให้ตามได้ใช่ไหมเนี่ย
ของจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้เรามาอัปเดตอสมเนี่ยไปด้านหน้านะไปถวายของพ่อด้วย แล้ววันนี้รักษา
สอง หนึ่งสอง ครับ
ที่ขึ้นที่บวชนี้ไม่มีแล้ว การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลเป็นทางก้าวหน้า รับภาระธุระทางงานศาสนาหลายอย่าง และก็ดูแลเยาวชนและ
หนึ่งสอง
รับประทานอาหารที่วัดท่าเสือของเรา ต่อไปได้ ผู้ท่านผู้บริหารสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีถวายเครื่องบริการ
เอาละครับหนึ่งสอง
ได้เป็นผู้แทนของพุทธศาสนิกชน ถวายเครื่องอุปโภคบริโภค
เอาละครับหนึ่งสอง
วัด และก็ท่านผู้ในการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีด้วย เป็นขวัญเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
เอาละครับหนึ่งสอง
ในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ขอให้เราได้
สิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งที่บวชนี้ไม่มีแล้ว การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลเป็นทางให้ท่าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะซึ่งถือว่าเป็นกำลัง
เอาละครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง
พัฒนธรรมคุณท่านเป็นผู้แทนในการถวายต้นไม้ จังหวัดได้ถวายเครื่องอุปโภคบริโภค คุณ สองท่านนะ
เอาละครับหนึ่งสอง